การปฏิบัติธรรมเป็นเรื่องของความสันโดษ เรียบง่าย จะปฏิบัติให้เข้าถึงพระรัตนตรัย ก็ต้องทำใจให้สงบง่ายๆหากรู้จักทำใจให้ innocent บริสุทธิ์เหมือนเด็กๆเดี๋ยวก็เข้าถึงได้ และสิ่งที่เป็นความลับเรื่องเหลือเชื่อ เช่นนรกสวรรค์นิพพาน ก็จะถูกเปิดเผยออกมา เหมือนเราเปิดม่านแห่งความมืด ในยามรัตติกาล ให้แสงสว่างแห่งดวงจันทร์ ทำความสว่างให้แก่โลก เราเป็นคนธรรมดา ต้องทำแบบคนธรรมดา ต้องยอมรับว่า ความมืดความเมื่อย เป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนจะต้องเจอ ไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกเฉพาะเราคนเดียว ทุกคนต้องเจอมาก่อนทั้งนั้น เพราะฉะนั้น จะไปวิตกกังวลทุกข์ร้อนใจ ทำใจให้สงบนิ่ง รักษาอารมณ์ดีอารมณ์สบายเอาไว้ เดี๋ยวจะได้เข้าถึงที่พึ่งภายใน คือพระรัตนตรัยกันทุกคนนะจ๊ะ มีธรรมภาษิต ที่ปรากฏในขุททกนิกาย ธรรมบท ความว่า นรชนผู้ประมาท เจ้าเป็นชู้กับภรรยาของคนอื่น ย่อมถึงฐานะอันเศร้าหมอง สี่อย่างคือ 1. ได้สิ่งที่ไม่ใช่บุญ 2. ไม่ได้นอนตามความปรารถนา 3. ถูกนินทาจากผู้อื่น 4. ย่อมเข้าถึงนรก คำว่านรชนผู้ประมาทในที่นี้ หมายถึงว่า คนที่ตามใจตัวเอง เข้าข้างตัวเองว่า ผิดพลาดนิดหน่อยคงไม่เป็นไรหรอก คนอื่นเขาก็ทำกันทั้งนั้น คงไม่บาปมั้ง เลยประพฤติผิดในภรรยา หรือสามีของคนอื่น จึงประสบเหตุแห่งทุกข์สี่ประการ ดังกล่าวข้างต้นและ เพราะฉะนั้น บุรุษหรือสตรีที่มีคู่ครองแล้ว ควรยินดีเฉพาะคู่ครองของตน ส่วนผู้ที่ยังไม่มี ถ้าจะเลือกหาคู่ครอง ก็ควรเลือกคนที่ยังไม่มีเจ้าของ ผู้รักความสงบ รักชื่อเสียง จะได้ประพฤติล่วงละเมิดศีลข้อนี้เป็นอันขาด แต่หากตามใจกิเลส ที่คุกรุ่นอยู่ในใจ และไปล่วงละเมิดภรรยาของคนอื่น อาจสุขเพียงชั่วครู่ แต่ต้องสร้างศัตรูเพิ่มอีกมากมาย ไหนจะต้องไปเสวยทุกข์ ในอบายยาวนาน และต้องใช้วิบากกรรมอีกหลายชาติ วิบากกรรมวิบากกรรม ไม่เคยผ่อนโทษให้ใครนะจ๊ะ แม้แต่พระโพธิสัตว์ ผู้สั่งสมบ่มบารมีมามากมาย ยังเคยตกนรกเป็นนานหลายชาติทีเดียว เพราะความตามใจกิเลสนี้แหละ เรื่องท่านมีอยู่ว่า ในภพชาติหนึ่ง พระโพธิสัตว์ เกิดในตระกูลช่างทอง เมื่อเติบโตขึ้น เป็นชายหนุ่มผู้มีรูปงาม มีความเฉลียวฉลาด ได้ฝึกฝนจนเป็นช่างทองฝีมือเยี่ยม มีชื่อเสียงเป็นที่เลื่องลือตั้งแต่วัยหนุ่ม เศรษฐีใหญ่ในเมืองถึงกับว่าจ้างให้มาทำเครื่องประดับแก่ธิดาของตนเป็นพิเศษ เพื่อเข้าพิธีแต่งงานกับลูกเศรษฐีผู้มีตระกูลเสมอกัน พอเศรษฐีได้เห็นลักษณะงดงาม ชวนหลงไหลของช่างทอง ก็เกรงว่าลูกสาวของสวนตน จะไปหลงรักช่างทองผู้มีฐานะต่ำกว่า ซึ่งเป็นการไม่คู่ควรกับตระกูลของตน จึงถามหนุ่มช่างทองว่า หากท่านได้เห็นเพียงแค่ข้อมือ และข้อเท้าของลูกเรา ท่านจะสามารถ จะทำเครื่องประดับได้ไหม ชายหนุ่มผู้ชำนาญในการทำเครื่องประดับ รับคำว่า ทำได้ท่านเศรษฐี ไม่มีปัญหา ขอให้สั่งมาเถอะ ทำได้ทั้งนั้น เศรษฐีจึงสั่งให้คนงาน กั้นฝาผนัง ระหว่างคนทั้งสอง เจาะช่องเพียงให้มือและเท้าลอดไปได้เท่านั้น ทำให้ลูกสาวเศรษฐีเกิดความสงสัยว่า เหตุใดจึงไม่ให้ช่างทองน่ะ มาวัดขนาดทดลองเครื่องประดับ เหมือนช่างคนอื่นเขาทำกัน หรือช่างคนนี้มีรูปลักษณ์พิสดารไม่น่าดู นางยังมองตามช่องไม้ด้วยความสงสัย เมื่อได้เห็นรูปร่างที่งดงามของช่างทอง ก็หลงไหลรักใคร่ แต่ลงมือเขียนจดหมายบอกรักทิ้งลงเบื้องหน้าช่างหนุ่ม มีใจความว่า ช่างทองผู้เป็นที่รัก หากท่านอยากจะเห็นรูปร่างของเรา ก็จะมาพบเราที่ต้นไม้ใหญ่ หลังบ้านในคืนวันนี้เถิด เนื่องจากหนุ่มช่างทอง ได้เห็นมือเห็นเท้าแล้ว ก็ชวนให้อยากจะพบผู้เป็นเจ้าของ ก็จะชวนให้ลุ่มหลงเพียงใด เมื่อลูกสาวเศรษฐี หยิบยื่นโอกาสให้ก็ดีอกดีใจ พอได้เวลาก็ไปนั่งรออยู่ใต้ต้นไม้ที่นัดหมาย แต่ด้วยความตรากตรำ กลำงานมาทั้งวัน จึงง่วงนอนมาก ในที่สุด ลูกสาวเศรษฐียังไม่ทันมาถึง ก็ได้เผลอหลับไปเสียก่อน เมื่อคนในบ้านหลับกันหมด ลูกสาวเศรษฐีจึงแอบจัดอาหาร ออกมาพบกับช่างทอง นางเห็นเขาหลับสนิท จะปลุกให้ตื่นก็เกรงใจ ได้แต่นั่งเป็นเพื่อน คอยไล่ยุงให้เขาหลับอย่างสบาย ครั้นนั่งอยู่ครู่หนึ่ง ชายหนุ่มก็ยังหลับสนิท ไม่มีทีท่าว่าจะรู้สึกตัว นางจึงวางขันทองไว้เป็นเครื่องหมายบอกให้รู้ว่า ตนได้มาตามนัดหมายแล้ว จากนั้นก็รีบกลับเข้าบ้าน เพราะเกรงว่าจะเป็นเป้าสายตาของคนอื่น วันต่อมา ลูกสาวเศรษฐี แอบทิ้งจดหมายนัดพบอีก พร้อมกับกำชับให้เขาอดทน อย่าหลับเหมือนเมื่อวาน ช่างทองก็ได้ไปรอที่เดิม แต่กลับเผลอหลับไปอีก นางได้แต่วางอาหารเอาไว้ให้ แล้วก็เดินกลับไปด้วยความผิดหวัง วันที่สาม เหตุการณ์ยังคงเป็นเช่นเดิม ลูกสาวเศรษฐีรู้สึกเสียใจ ที่แม้ได้อยู่ใกล้ชิด แต่ไม่ได้มีโอกาส ได้พูดคุยกับชายคนรัก คิดปลงว่า คงไม่ได้สร้างสมบุญร่วมกันมา จึงต้องแคล้วคลาดกันเช่นนี้ ฝ่ายชายหนุ่มครั้นตื่นขึ้นมาทีใด เห็นแต่ขันทองก็รู้สึกไม่พอใจตัวเอง ที่ได้เผลอสติหลับไป ทำให้พลาดโอกาสที่จะได้พูดคุยกับลูกสาวเศรษฐี วันรุ่งขึ้นเมื่อถึงวันกำหนดแต่งงานของลูกสาวเศรษฐี ชายหนุ่มก็ยังไม่สามารถตัดความเยื่อใยออกไปได้ ได้เฝ้าคิดถึงนางมิเสื่อมคลาย จึงคิดอุบายที่จะได้ใกล้ชิดกับนาง โดยการทำเครื่องประดับ ที่งดงามประณีต ไปถวายพระมหาอุปราช ซึ่งเครื่องประดับชิ้นนี้ เป็นที่ถูกพระทัยของพระองค์มาก ถึงก็ตรัสถามว่า ท่านนำเครื่องประดับ มามอบให้เราน่ะ ท่านต้องการสิ่งใดเป็นเครื่องตอบแทนล่ะ ช่างทองได้โอกาส กราบทูลความประสงค์ตนให้ทรงทราบ พระมหาอุปราชกลับเห็นชอบด้วย พร้อมออกอุบายช่วยเหลือ โดยปลอมแปลงแต่งกายให้นายช่างทองเป็นหญิง และมาบ้านท่านเศรษฐี สนทนากับท่านเศรษฐีว่าที่ชายแดนเกิดกบฏขึ้น พระเจ้าพี่ต้องการให้เราไปปราบ เราจึงมาขอความช่วยเหลือจากลูกสาวท่าน ให้ช่วยดูแลน้องสาวเราเป็นการชั่วคราวหน่อย เพราะช่วงที่เราไม่อยู่ ไม่มีใครดูแลนาง จะทำให้นางเหงาใจได้ แต่เศรษฐีบ่ายเบียงว่า ลูกสาวตนแต่งงานแล้ว คงจะไม่มีเวลาเป็นเพื่อนเล่นกับนาง พระมหาอุปราชก็ยังคงยืนยันเช่นเดิม พร้อมกับรับสั่งให้ดูแลนางอย่างดี ห้ามบุคคลอื่นแม้แต่สามี ของธิดาเศรษฐี เข้าไปรบกวนเป็นอันขาด ฉะนั้น ตั้งแต่วันนั้นมา หนุ่มช่างทองก็ได้เพลิดเพลินอยู่กับลูกสาวเศรษฐี สมความปรารถนาถึง3 เดือน พระมหาอุปราชจึงมารับกลับ และจากการผิดศีล คือแอบมีชู้กับภรรยาของคนอื่นในครั้งนั้น ได้ทำให้หนุ่มช่างทองต้องตกนรก เวียนวนอยู่ในอบายภูมิยาวนานทีเดียว ดูนะจ๊ะ พระชายหนุ่มช่างทอง ผู้มีรูปสมบัติ อันเพียบพร้อม แต่กลับไปใช้ในทางที่ผิดศีลผิดธรรม ก็เปรียบเสมือนผู้มีอาวุธร้าย ไปใช้ประหัตประหารตนเอง การที่ต้องตกนรก ก็เพราะไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจ นับเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ในหนทางการสร้างบารมี ถ้าหากว่าย้อนเวลากลับไปได้ ชายหนุ่มช่างทองคงจะไม่คิด แตะต้องลูกสาวเศรษฐีเลย แม้เพียงปลายเล็บ เพราะมันไม่คุ้มกันเลย เมื่อเทียบกับความทุกข์ทรมานอันยาวนาน ในนิรยภูมิ ในโลกที่เต็มไปด้วยกิเลสเย้ายวนใจนี้ มีเพียงผู้ไม่ประมาท มีจิตมั่นคงในการรักษาศีลเท่านั้น ที่จะอยู่รอดปลอดภัย สามารถรักษาความเป็นมนุษย์เอาไว้ได้ โดยไม่ใช้ชีวิตผิดพลาด ฉะนั้นลูกๆทุกคน จะได้ประมาทกันนะจ๊ะ อย่าคิดเข้าข้างตัวเอง มัวตามใจกิเลสว่า คงไม่เป็นไรมั้ง คงไม่บาปหรอก เพราะคนทั่วไปเขาก็ประพฤติผิดศีลกันทั้งนั้น อย่าไปคิดอย่างนั้นเลย เอาคนที่มีกิเลสมาเป็นมาตรฐานไม่ได้หรอก ต้องฟังคำของพระอรหันต์จึงจะปลอดภัย เพราะถ้าพลาดไปแล้วจะมาแก้ไข หรือย้อนเวลาเพื่อกลับไปเริ่มต้นอดีตใหม่ไม่ได้แล้ว ดีที่สุดต้องการไว้ดีกว่าแก้ แย่แล้วจะแก้ไม่ทัน บาปกรรมที่ทำเอาไว้นั้น บางครั้งทำผิดพลาดครั้งเดียว แต่ต้องชดใช้กรรมหลายครั้ง และหลายชาติ บางทียาวนานเป็นกับกับหรือเป็นพุทธันดร มันช่างไม่คุ้มกันเลย ในทำนองเดียวกัน หากเรายอมอดทนที่จะสั่งสมบุญ ในทุกรูปแบบเพียงชาติเดียว ความสุขและความสำเร็จทั้งหลายที่เกิดขึ้น ในลักษณะของรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติและคุณสมบัติ ก็จะติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติ จนกว่าจะเข้าสู่นิพพานเหมือนกัน ดังนั้นให้มัน สำรวจตรวจตาดูสิ่งตัวเราเอง รักษาไว้บริสุทธิ์บริบูรณ์ และสั่งสมแต่บุญกุศลอย่างเดียว ชีวิตจะได้สว่างไสวไปทุกชาติกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นยอดนักสร้างบารมี ผู้มีจิตใจสูงส่ง มีหัวใจของพระบรมโพธิสัตว์ ให้มีสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เถิด
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนจึงเป็นพี่น้องกันเหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกันอยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่ร่วมกันในโลกใบนี้ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต